ลืม ลืมตัดเล็บ โดน เข้าห้องปกครอง ครู มีเล็บก็ไม่ได้ให้สมองน้อยลงนะครูนะ โรงเรียนสมมติโรงเรียนอยู่กึ่งกลางใช่ปะข้างๆคือที่เก็บน้ำมัน กินสแน็คแจ็ค <laughs> กินเข้าไปคำแรกที่เคี้ยวปูมความรู้สึกคือแบบขนมอะระเบิดในปาก <laughs> และความแย่ตรงนั้นคือโมบายอะสนุกเลย <laughs> อยากเล่าวีรกรรมตอนที่อยู่โรงเรียนดีกว่า เห็นอะไรแบบตลกตลกกวนๆอย่างงี้ไม่ได้เลยนะ ชอบ มีเรื่องอะไรอยากอยากมีใครอยากแบบฟังอะไรอย่างงี้ไหม ห้องปกครอง โอเค พูดถึงห้องปกครอง ครั้งแรกที่เข้าห้องปกครอง รู้ไหมเรื่องอะไร ให้ทุกคนทายเข้ามา เป็นเรื่องที่แบบ <laughs> อย่างนี้มากๆ เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่สำหรับโรงเรียนนี้มาก นั่นก็คือเล็บยาว <laughs> เล็บยาว เลยต้องเข้าห้องปกครอง เล็บยาว ไม่ใช่ผมยาว เล็บยาว ไม่ได้ตัดเล็บ ลืม ลืมตัดเล็บ โดน เข้าห้องปกครอง <laughs> เป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆ ครู มีเล็บก็ไม่ได้ให้สมองน้อยลงนะครูนะ เฮ้ย แต่ว่าครั้งนั้นเป็นครั้งแรก ครูไม่ได้ด่าอะไรนะ ครูแค่ให้เข้าไปยืมกรรไกรตัดเล็บในห้องปกครองเฉยๆ มันก็ไม่ได้ยาวขนาดนั้นนะ มันแค่เป็นแบบสีขาวๆขึ้นมา เล่าเรื่องผีเหรอ อันเนี้ยยังไม่เคย หรือเปล่าวะ เอาเป็นสมัยประถม เคยมีคนโดนผีเข้า เป็นแบบครู ครูของนาฏศิลป์ พ่อแก่ พ่อแก่เข้าเด็ก ตอนนั้นอายุประมาณอยู่ปสี่ เอาจำได้แค่เนี้ย จำได้แค่ว่าเขาว่าผีเข้าแล้วเขาก็แบบ พอแล้ว ไม่เล่าแล้ว กลัว อยู่คนเดียว กลัว ฉันยังไม่ได้อาบน้ำ ไม่ได้หักมุม มีแค่นี้แหละ <laughs> ในโรงเรียนเหรอ โรงเรียนประถมโมบายอ่ะ เป็นโรงเรียนเอกชนขนาดเล็กย่อมๆ อยู่ข้างๆถังน้ำมันที่เขาเก็บน้ำมันอ่ะ ไม่สามารถบอกชื่อได้เป็นถังน้ำมัน แล้วมันชอบมีการระเบิดบ่อยมาก แบบหม้อแปลงระเบิด โรงเรียนสมมติโรงเรียนอยู่กึ่งกลางใช่ปะ ข้างๆคือที่เก็บน้ำมัน ถังน้ำมัน ตื้อๆๆแบบใหญ่ใหญ่มากๆ ใหญ่หลวงเลย กับอีกอันนึงจะเป็นคอนโดที่แบบ คือเด็กทุกคนที่อยู่โรงเรียนเนี้ยต้องอยู่คอนโดอันเนี้ย <laughs> ประมาณนั้น มันก็อาจจะมีแบบ อ่า หม้อแปลงระเบิดบ้าง มันก็เลยแบบสะเทือนมาที่โรงเรียนบ้าง หรือว่าไม่นานมาก ตอนนั้นสมัยอยู่ปห้า ตอนนั้นโมบายก็มาที่โรง โรงอาหาร จำได้เลย กินสแน็คแจ็ค <laughs> พูดเลย กินสีเขียวๆ กินเข้าไป คำแรกที่เคี้ยว หุ่ม เสียงดังจากไหนไม่รู้ โอ้ ความรู้สึกคือแบบขนมอะระเบิดในปาก เออ ระเบิดเลย ถังน้ำมันข้างๆมันระเบิดเว้ยทุกคน แล้วทุกคนคือแบบจ้าละหวั่นมาก คุณครูต้องพาเด็กไปอีกโรงเรียนหนึ่ง เพื่อที่จะแบบ คือมันเสียงดังอะ เขาก็เลยแบบ คือหนีเพราะว่าไปอยู่ที่มันไกลๆ เพื่อให้มันแบบหาความปลอดภัยที่อยู่อะไรเงี้ย ก็เลยย้ายไปอยู่โรงเรียนอะไรอย่างงี้ ตอนนั้นคือแบบจำได้ จำได้เลยว่าขนมเคี้ยวคำแรก ระเบิดในปาก <laughs> กรอบเกิน มันแบบอร่อยมาก <laughs> และความแย่ตรงนั้นคือโมบายอ่ะสนุกเลย <laughs> รู้สึกสนุกกับวิธีการนี้มากๆมันควรที่จะต้องกลัวแต่ด้วยความเป็นเด็กอ่ะสนุกมากในใจแวบหนึ่งคือดีใจมากๆคือไม่ต้องเรียน ดีใจดีเย่เย่ คือดีใจมากเราจะได้ไม่ต้องเรียน <laughs> เป็นเด็กเป็นเด็กเร็วมากๆเร็วรอเรือเลยนะดีจังเลยไม่ต้องเรียนหนังสือวันนี้ เป็นเด็กไม่ดีมากๆเลยอ่ะมันก็ต้องมีโมเมนต์แหละที่แบบทำอะไรสักอย่างแล้วเราไม่ต้องเรียนอ่ะเราจะแบบว้าวไม่ต้องเรียน <laughs> อายในความคิดของฉันมากๆเลยนะฮะ เราเข้าใจเราทำบ่อยเฮ้ยทำอะไรอ่ะทำอะไรในโรงเรียน